มได้ไหม
พรุ่งนี้เขาสอบวันแรกเนาะ
ก็เรื่องของเขาให้เขาไปสอบกัน ก็
เฮ้ยผมเจอเพื่อนคุณอยู่ข้างล่างด้วยนะ
กับผม อะไรนะ
ผมเจอเพื่อนคุณกับเพื่อนร่วมคณะคุณด้วยนะผมเจอฮงอยู่ข้างล่างนะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ คงไปติวเหรอ
ใช่เขานั่งนี่กันตั้งแต่10 โมงเช้ามั้ง
จริงจัง วะเนี่ย
ใช่กูมาถึง11 โมง
นี่เพิ่งเลิกกองเนี่ยเพิ่งเสร็จก็เลย
ตอนนี้เพิ่งถึงบ้านเหรอ
ใช่จ้า
ไม่สนใจแวะมานั่งเป็นเพื่อนไหมครับผม
ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เป็นไรเรื่องสอบให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
อืมใช่
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เล่นกีตาร์ดีกว่า
คือรู้ ตอนเนี้ยคือ เรียกว่าอะไรอ่ะคือตอนเนี้ยกู drop ไปหลายวิชาอยู่เหมือนกันตอนเนี้ยเหลืออยู่แค่3วิชา <laughs> ที่ต้องเรียนอยู่
จริงปะ
ใช่แล้ว 3วิชาที่เหลือคือมันมีอันนึงที่เป็น
เราต้องสอบปะ
Gen 1ใช่ไหม
อ่า
Gen 1 เนี่ยมันต้องไป present แต่กูไม่ว่าง present เพราะว่าติดงานแล้วก็มี อันหนึ่งที่เขาสอบกันไปแล้วตั้งแต่วันพุธก่อนแต่ว่าวันนั้นกูก็มีงานเหมือนกันก็เลยไม่ว่างก็ต้องไปขอครูสอบใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออ
แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็เป็นชิวๆแล้วเป็นโปรเจกต์เฉย
เออ เฮ้ย ผมก็โชคดีเทอมนี้ก็เหลือแค่สามเหมือนกันแต่มันคือเหลือแค่สามเนี่ย
แต่นี่คุณเทอมสุดท้ายแล้วปะเนี่ย
เฮ้ยใช่เทอมสุดท้ายแล้วครับ midterm สุดท้ายแล้ว final สุดท้ายแล้ว
สู้ๆนะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไม่เลยอยากจบบ้างว่ะเพื่อน
นะ
อยากจบ
ใจเย็นค่ะปีสองใจเย็นค่ะ
ต้องค่ะ ปีสี่อีกเฮ้ยพี่ตั้งพี่ภูวินครับ พี่ภูวินครับ
ปลายทางอยู่ไม่ไกลเพื่อนไกลปลายทางอยู่ไม่ไกล
นี่
นี่
เพลงใหม่จะปล่อยแล้ววันนี้ปล่อยโปรโมทไปแล้วเห็นหรือยัง
เห็นแล้วชื่ออะไรนะเพลงชื่ออะไรนะโปรโมทหน่อยสิโปรโมทหน่อยสิ
ชื่อเพลงชื่อว่าใกล้เกินครับเพื่อนชาย
อุ้ยใกล้เกินนี่ใกล้เกินใครเหรอครับ
ใกล้เกินใกล้เกินแบบ ใกล้เกินใครสักคนหนึ่งที่เขายังไม่ประกาศครับนี่
อืมไหนแบบสปอยแบบ spoil ได้ไหมว่าแบบ นางเอก MV คนที่มาเล่นรอบนี้นี่ มีลักษณะนิสัยยังไงหรือท่าทางยังไงหน้าตาอารมณ์ประมาณไหน
ลักษณะนิสัยยังไงล่ะ ลักษณะนิสัยยังไงเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ คนนี้เป็น introvert เหมือนผมคนนี้เป็น introvert
กูเห็นมึงเพิ่งทำ MBTI มา
ใช่ใช่
มึงเป็น introvert จริงเหรอ
ใช่ไหมมีแต่คนไม่ชั่วเอ้ยมีแต่คนไม่เชื่อ
คือกูทั้งเชื่อและไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
คือแบบ กูเข้าใจได้ว่าทำไมมึงเป็น introvert แต่
อ่ะ
กูก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เพราะว่าเวลากูอยู่คนอื่นกูไม่กูดูไม่เป็นเลยใช่ไหม
ใช่มึงดูไม่เป็นเลยแต่กูเคยเห็นมึงนั่งอยู่ในห้องไงกูเลยเข้าใจว่ามึงเป็นยังไง
อ่า
แต่เวลามึงอยู่ข้างนอกอ่ะกูเลยงง
อ่า อ่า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  อ่า positive energy bro
Positive energy
yes
เฮ้ยแต่ MBTI คุณออกมาเป็นแบบ adventurous นี่ใช่ไหมเป็นแบบ inventor ใช่ไหม
ใช่แล้วอุ้ยนี่คุณดูเหมือนกันนะเนี่ยคุณตั้งใจดูนะ
เอ้า เห็นเห็นข้างในอยู่ไง เห็นเคยอ่านอยู่เคยศึกษาอยู่
อืม แล้วของคุณตั้งเป็นยังไงครับเป็นอะไร
ของผมเป็น ENTJ ครับผม งงปะ
ENTJ ก็ต่าง กันตรงแค่ introvert ป่ะ
กู
introvert กับ extrovert ป่ะ ของคุณน่าจะ INTP ป่ะ
ใช่ของมึงเป็น INTP หรือเปล่าจำ ก็ต่างถ้า
จำไม่ได้เหมือนกัน
INTP ก็ต่างกันที่ I กับ P
อืม
ก็คล้ายๆกันอยู่แต่ก็ไม่คล้าย
ดีคล้ายกันมากเลยไม่งั้นมันจะ
อย่าคล้ายกันมากจริง
มันจะฝาแฝดเกินแค่แมวก็เหมือนกันละ
มันเกินไป
แมวตอนนี้ สีรถก็เหมือนแล้วด้วย
ฮะ มึงสีรถอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
กูทำไม่เหมือนด้วยเวยแต่ว่ามันถ่ายรูปออกมาเหมือน
หรอ
เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันคือสีดำเว้ยที่กูทำอ่ะ
อ๋อไม่ใช่สี เทาด้าน
ไม่ใช่สีเทาของกูเป็นสีดำแต่พอมันโดนแดดแล้วอ่ะไอ้ยพอมันถ่ายรูปออกมาแล้วอ่ะเป็นสีเทา
ทำสี อ่า เพราะมันจะดูสว่างขึ้นเกี่ยว lighting แหละ
เออ น่าจะเกี่ยว lighting แหละ ไม่เหมือนกันนะครับ
โอเค ดีอย่างน้อยก็
แต่ตอนถ่ายรูป
ลดคนละเรื่อง
ออกมากูว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมมันเหมือนจังวะ
ก็ใช่ไง
<laughs> ตอน
จะเหมือนกันทุกอย่างไม่ได้นะ
ถ่ายรูป เออตอนถ่ายรูปกูยังคุยกับพี่ดองเลยว่าทำไมตอนถ่ายรูปออกมามันเหมือนกันจังวะ
อืม
แต่ว่า
ภูวินจ๋า
ว่าไงจ๊ะ
คุณลองทาย นางเอก MV ผมมาสิ แต่คุณน่าจะรู้อยู่แล้ววะ
เออเออได้ ไม่รู้ไม่รู้ ยังไม่รู้
เหรอ
เดี๋ยวหลังไงนี่ไงมันอะ
ได้มันเป็นคนที่คุณรู้จัก
รอบนี้ เป็นคนที่ผมรู้จักด้วยเหรอพูดจริงปะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งนะ ผมเปิดไอจีในคอมก่อน จะไปดู follow
อืมคุณรู้จักหลายคนเพื่อน
ผมจะดูใน following ผมว่าเป็นใครบ้าง
อาจจะเป็นโฟร์สายวิกก็ได้นะ
เป็นโฟร์ใส่วิกเหรอ
อืม
อืมกูว่าไม่น่าได้ไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่าได้ ด้วย อืม เดี๋ยวหาโปสเตอร์ก่อนหาโปสเตอร์ก่อนดูเริ่มจากเริ่ม analyze จากสีผมก่อน เดี๋ยวหา Gemini ก่อน
สนุกอะ
แป๊บหนึ่งนะ
แต่มีแต่คนคิดว่าเป็นพรีม
ผมกำลังแป๊บหนึ่งนะคอมมันไม่โหลดผมกำลังเปิดไอจีคุณอยู่ เสียงมันดังปะพออยู่ในร้านกาแฟมันได้ยินเสียง
ไม่ดังไม่ดังได้ยินชัดเลย
คนอื่นเยอะ ไม่ดังใช่ปะอ๋อโอเคได้ดีอยู่ดีอยู่
นี่ตอนนี้มีคนทายมาแล้วเป็นพรีมใช่ไหมมีพรีม
เอ้า
มีวันยอง
อืม
มีวันยอง
มีบอลยอง
ใช่แล้วก็มี เอ่อ แล้ว ก็มี อาไอ
มีอาอายอ่ะ
ใช่
เออตอนแรกอะคิดว่าอาจจะเป็นอาอายหรือเปล่า แต่ ว่านี่ต้องดูสีผมก่อนขอเทียบสีผมก่อน อยู่ๆเน็ต
มันมีเด็กใหม่เด็กใหม่ชื่อไมเม่
ไม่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 ใช่
เหรอ
ไม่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 ผมว่าไม่ใช่ กู ไม่ไม่เล่นซัมเมอร์ไนกับกูเออกูว่าไม่ใช่ไม่ไม่
โอเค
มีใครอีกมีใครอีกลองเสนอชื่อมาเพิ่มอีก ตอนเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่มีอะไรโหลดเลยกูเปิดในทั้ง iPad เปิดในทั้งคอม <laughs> ไอจีมึงไม่โหลด
แต่ว่าเน็ตตอนไลฟ์นี่ดีนะ
เออแต่เดี๋ยวตอนแรกดีนะแต่ว่า กูเปิดไอจีไม่ขึ้นทั้งสองเครื่องเลย อันเนี้ยผมให้คุณดูนะ
อืมโอเค
เนี่ย ไอจีก็โหลดอยู่ไอจีนี่ก็โหลดอยู่
เออ
เออ
อันนี้นี่มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งพี่เลิฟพี่เลิฟ
เออพี่เลิฟเออมีคนนึงบอกว่าพี่ถาใส่วิก
อืม มีหาอะไรวิกตายแล้วตายแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ปักไว้เลยเนี่ย
นั่นเพื่อนเพื่อนมึงเหรอ
I change after you came ใช่นี่เพื่อนเพื่อนข้าพเจ้าครับ
สวัสดีครับ
ที่อย่างนี้หนีที่เมื่อกี้อยากอยู่ในกล้อง อันนี้เพื่อนผมมีคนนึงครับ
นี่นี่เอาเข้า กล้องเลยขโมยเอาตัวมา
นี่นี่คนนี้คนนี้หล่อครับคนนี้หล่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ Why you so handsome
มึงไหว้ทำไมเป็นน้องมึง
ว้าว
ไอ้นะ ใช่แฝดกู เพื่อนกูอย่างนี้กูเป็นแฝดกูเลยโอ้
นี่มีมาเบลด้วยมีมาเบล
เออ นี่มาเบล
ที่เป็น
แต่กูเห็นแว็บแรกอ่ะกูคิดตอนแรกกูนึกว่าเป็นอาไอเว้ย
นะฮะ
กูว่า ยิ้มยิ้มอีพิรุธ
นี่ ยิ้มไม่ได้เงี้ย
อีพิรุธอีพิรุธ
ยิ้มไม่ อ่ะอ่ะอาย
อ่ะเอางี้ก่อน เริ่มจากนิสัยก่อนตอนอยู่ในกองคนนิสัยเป็นยังไง
นั่นน่ารักนะน่ารัก
อ่าฮะ
แล้ว ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเล่นเก่งเล่นเก่งเลย
เล่นเก่งเลยเหรอ
ใช่คือเล่นแล้วกูเขินอะเขินเลยอ่ะ
อืม เขินอุ้ยเขินเลยเหรอ
นะน้อยคนที่จะทำให้กูเขินได้ นี่
อืม แป๊บหนึ่งนะผมเปิดไอ้นี่เลยผมเปิดทวิตเตอร์ไลเซอร์เลยจบน่าจะหาง่ายดี โอเค อ่านี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อืม Too hot to handle
Too close ค่ะ too close
อ่า too close to handle อืม เอาจริงๆป่ะดูอย่างเงี้ย สูง พอ สูงเหมือนกันนะเนี่ยคนนี้
ไม่อันนี้เขายืนบล็อกเขายืนบล็อก
หรือว่า เขาไปไดคัท เอาเขายืนบล็อกเหรอ
เออ
อืม
ใช่
อุ้ย ยากขึ้นไปอีก แต่ผมอย่างนี้น่าจะพีมมั้งไม่พีมก็อาอายป่ะ
หรอ
ถ้ากู
ทำไมมีแต่คนมองเป็นพรีมแต่อาไอนี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
คิด
แล้วมีพี่เลิฟพี่เยอะ
กูว่าไม่ใช่พี่เลิฟอะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน กูว่าไม่ใช่คนในค่าย
อือหือ
กูว่าไม่ใช่คนในค่าย
อืม
ไม่คนบอกเจ้าหญิงเจ้าหญิงไม่ได้เจ้าหญิงอยู่ช่วง
แล้วเจ้าหญิงอยู่ช่วง
เจ้าหญิงอยู่ช่วงเจ้าหญิงไม่ได้เออฝากบทให้เจ้าหญิงด้วยนะครับ ฝากเพื่อนด้วยนะครับ
นี่ใช่ครับใช่ใช่ฝากโหวตให้เจ้าหญิงด้วยนะครับ
ฝาก ฝาก ฝากเพื่อนด้วยครับผม
อ่ะ ตอนนี้เขาด่าพวกเราแล้วครับ
พี่ฮันน่าฮันน่าไม่ใช่สีผมนี้นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ้าวไม่ใช่
ฮันน่าผมสีทอง ใช่ของกูกระเป๋ากู อ๋อขอโทษขอโทษ ไม่รู้อ่ะคิดไม่ออก แต่ว่าถ้าให้กูเลือกชื่อหนึ่งกูว่าอา
อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะ เออไม่คุยกันหลังไมค์เพื่อน
ไม่คุยกันหลังไม่อ่ะอ่าโอเคโอเค
ไม่จริงๆมันคือโฟร์ด้วยโฟร์ใส่วิก
โฟร์ใส่วิก โฟร์ใส่วิกเลยพี่ถาใส่วิกเอาดี
ใช่ อืม เออ ถ้าเป็นพี่ถาใส่วิกไม่น่าดี
ๆเออจริงไม่น่าดีเท่าไหร่
นี่แต่ว่า ผมเห็นที่คุณ เรียกว่าอะไรอ่ะลงโปรโมท เพลงของโฟร์นะ ที่โฟร์อยู่ข้างหลังอ่ะที่เขามี
อะไรนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ มีแท็กขึ้นมาชื่อว่าภูวินโฟร์เลยอ่ะ
ทำไมนะ
มันน่ารักนะ
วีแท็กวีแท็กวีแท็กนี้แล้วทำไมหึงหรือเปล่าคุณหึงหรือเปล่า
นี่เป็นไงล่ะ
ทำไมต้องมาแบบต้องมาพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
เพราะว่าผมเห็นทวิตหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่ไม่ใช่แค่ทวิตเดียวหลายทวิตเลยที่เขาบอกว่า
อืม
ในระหว่างที่ โฟร์กับ phuwin ทำแบบนี้กันอยู่เจมนายอ่ะ
อืม
คงต้องพิมพ์กับโฟร์อยู่แล้วก็ด่าโฟร์อยู่แน่ๆอะไรเงี้ย feel หึงแล้วก็
อ่าฮะ
หรือไม่ก็ถ้าเจมีไนน์ทำแบบนี้กับโฟร์ จะทำไม่ได้จบเพลงเพราะว่า
อืม
เจมีไนน์เนี่ยจะต้องโดนโฟร์จุ๊บตลอดแน่นอน
อืม
อืม
นี่อ่ะผมว่าคุณแก้ปัญหา พอเพลงคุณออก คุณก็จับโฟสอยู่ตรงกลางแล้วคุณก็ทำมือเต้นแทน
ล่อ
อืม
ไม่เป็นไรไม่ทำ
เอ้า แต่ที่อย่างนี้ไม่ทำ
<laughs> สาววายไม่ได้ moment
ถ้ามัน ถ้ากูเต้นเพลงมึงกับมันมึงอย่ามาร้องไห้กับกูอีกนะ
ตลกอ่ะคือแบบ ไม่
มึงอย่ามา
ร้องไห้อะไรกู เคยร้องไห้ตอนไหนก่อนคะ
ไม่มีกูพูดไปเรื่อย
นี่มันมีแบบที่สาววายเขาชอบทวิตกันใช่ไหมแบบ
อืม
จินตนาการอะไรของเขาอ่ะเขาจินตนาการล้ำเลิศนะผมชอบเวลาไปดูแล้วแบบ <laughs> คิดได้ไงวะ
ขอตัวอย่างเขาจินตนาการยังไงบ้าง
โอ้เขา
มีเรื่องเล่าไหม
เออ มีเยอะแยะเลยก็จะมีแบบ feel อ่า โฟร์ไปกับคนนู้นคนนี้ที่บอกว่า แบบตอนปีใหม่วันปีใหม่ที่ผมอ่ะ ที่โฟร์เขาชวนผมไปเขาดาวด้วย
อ่า
แล้วผมบอกว่าผมไม่ไปผมอยู่ห้องนี่แหละแล้ว
อืม
โฟร์ก็บอกว่าเราผมก็ถามโฟร์กลับว่า โฟร์จะไปด้วยไหมไปเขาดาวไหมอะไรอย่างเงี้ยโฟร์บอกว่า
เออที่คุณ
ไม่ได้ไปก็เนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วแต่สรุป
อ่า
ไปอยู่กับพวกคุณ แล้วเขาบอกว่าแล้วโฟร์ก็พูดว่าตอนที่ผมบอกว่าผมไม่ไปปฏิเสธเขาพูดว่าแล้วคุณจะเสียใจ
อืม
นี่แล้วเขาก็เลยเอามาทวิตกันว่า เจมีไนน์ต้องนั่งอยู่ที่ห้องซึมเศร้าอยู่แน่ๆเพราะว่าเห็นโฟร์ออกไปข้างนอกทั้งที่ บอกเขาชวนแล้วทั้งที่เขาชวนแล้วแต่เราไม่ไปเองนะเจม
อืมแล้วเสียใจไหม
ไม่ <laughs> ไม่ แต่ชอบ พวกเรานี่พวกเรามีงานก็เพราะว่าจินตนาการของพวกเรานะรู้ใช่ไหม
จริง
<laughs> ขอบคุณจินตนาการของทุกคนนะครับ แต่ว่า มันเจิดเลื่อนล่าเกินอู้เฮ้ยคนนี้เหมือนเคยเจอว่ะคนนี้คือใครวะ
มึงน่าจะเคยเจอ
ฮัลโหลโบ
ไม่มีอะไรหรอกคือพวกเนี้ยตอนนี้เพื่อนทุกคนมันคือพยายามจะทำให้กูหลุดขำไม่ได้
ทำไมเราจะขำทำไม
พยายามจะทำให้กูสติแตกให้ได้
ทำไมอะ
ก็มันเห็นว่าพวกเราไลฟ์กันอยู่ไงมันก็พยายามจะแกล้งพวกเรากันอยู่ไง
เออ
อืม อันเนี้ย
หึ
แต่ว่ากูว่าจินตนาการเนี่ย ของทุกคนนะสุดยอด
จริงๆ
สุดยอดจริง สุดยอดจริง
คุณลองแซวสาววายไปสิ
ผมก็เคยอ่าน ผมเคยอ่านผมเคยอ่านอยู่ของผมกับปอนก็สุด
แต่มีไงบ้างมี
มี มีอ๋อมีอันนี้มีอันนี้ ตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันอะ
นะฮะ
แล้ว ที่กูบอกคนในไลฟ์ว่าแบบ ปอนมัน นอนไอยปอนมันไม่นอนกับกูใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็มีคนดู คนนี้มานอนห้องกู ทุกคนก็บอกว่า พอกลับมาวันสุดท้ายปอนน่าจะตัวหงอยอยู่เพราะว่าโดนภูวินดุว่าหายไปไหนมา3 คืนที่ผ่านมา
อือหือ
นอน นอนร้องไห้โดนดุโดนดุ
จริงเหรอ ตลกนะแบบอ่านพวกนี้แล้วมันขำดี
แต่ก็มันก็ดูเข้า character เหมือนกันนะ
อ่ะใช่มันเข้า character
ดูเข้า character ดู
อย่างที่ผมไปญี่ปุ่นอ่ะแล้วผมอะอยู่ห้องเดียวกับโฟร์ในรอบพันปี
อืม อืม
แล้วเขาก็ตื่นเต้นกันมากตอนแรกว่าอุ้ยเจมีไนน์โฟร์นอนด้วยกันแต่สรุปทั้ง3
อืม
วันไม่ได้นอนกับกูเลย สาววายก็คือขิดกันไปตามๆกัน
เออชอบมากวันที่สองวันคืนที่สองอะ
อืม
ไอ้โฟนมันไปนอนอยู่ตรงกลางระหว่างจุงกับบุ๊ก
เออ
จุงกับพี่บุ๊ก
อืม งงมาก
งง
คืออยากทุลักทุเล feel อยากทุลักทุเล
อืม
แต่ห้องก็เป็นของกูเลยนี่เป็นไงล่ะ กูมีห้องเดียวเลยดีเลย
เฮ้ยมันก็ นี่ไง เราไม่มีห้องเดียวเราก็ทำให้เป็นห้องเดียวได้ไหม
Mind Game ใช่แต่ว่า ไปญี่ปุ่นครั้งนี้สนุกนะ
จริงอยากไปอีกอยากได้อีกรอบอยากได้อีกรอบ
อืมสนุกดี
นี่ไงเดี๋ยวเราจะมีไอ้นี่ไง อ๋อไม่ได้พูดไม่ได้เออเราจะมีไอ้นี่เราจะมี LOL ไงครับผม
ใช่เราจะมี LOL กันครับ
อ่า อันนั้นก็น่าจะสนุกกันอีก
ใช่ใช่ LOL LOL ครั้งนี้
เกือบ เกือบเกือบพูดอีกงานละ
ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่
เกือบพูดอีกงานละ
<laughs> ไม่มีเรามีงานอะไรด้วยกันอีกไม่มีหรอก
ไม่มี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 
อืม
แต่ BLL ไง LL ครั้งนี้ยิ่งใหญ่มีวินนี่สตางค์มาด้วย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็มีเพอร์ชิมอนมาด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็
นี่แล้วก็มีงานอีกงานหนึ่งที่เรามีเหมือนกันเหมือนกัน
สนุกสนุก
แต่ตอนนี้ผมทำอยู่คนเดียว
อืม
ไม่มีใครทำกับผมเลยคืองานการแซวสาววาย ถ้าคุณอยากจอยแก๊งก็สามารถจอยได้นะครับ
คือถ้าเป็นจอยแล้วมันจะผิด character ผมไง
เนาะ character คุณมันเป็นยังไงหรอ
เอามันผิด character ไงผมต้องเป็นแบบ ระหว่างเราสองคนผมต้องเป็นคนที่แบบเรียบร้อยหน่อยไง
อ๋อ ไม่ต้องแอปค่ะ
เมื่อกี้พอกูบอกว่าพอกูต้องเป็น character เรียบร้อยหน่อยเพื่อนกูทุกคนบอกว่าไม่จริง
ก็เห็น ไหม
เออ เอา
ไม่แต่ภูวินเขา
อย่างน้อยเป็น character ออกสื่อแล้วกัน
มีมุมหล่อของเขาไง
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรคุณก็สละมาบ้างแล้วเป็นเรียกว่าอะไรภูวินในมุมที่เซลล์สาววายได้เหมือนกันนะผมต้อนรับ
ใช่ ต้อนรับ งั้นเดี๋ยวค่อยเข้าหลังมึงชวนกูไปแซวด้วยแล้วกันเดี๋ยวกูจะไปเสริม
ได้เลยได้เลย <laughs> สนุกนะสนุก
ได้ ได้งั้นเดี๋ยววันนี้กูไปก่อนกูไปนั่งงานต่อก่อน
ได้เลยสู้ๆเพื่อน
ได้ เจอกันบ๊ายบาย
จ้าสอบดีๆ